เจนนี่รัชนกประกาศข่าวดีโชว์ผลตรวจขึ้น 2 ขีดท้องลูกคนที่ 2 แล้ว ขึ้นแท่นเป็นว่าที่คุณแม่ลูกสองอย่างเป็นทางการอีกคนค่ะสำหรับนักร้องสาวมากความสามารถ อย่างเจนนี่รัชนกหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หลังจากมีทายาทคนแรกเป็นลูกสาวสุดน่ารักอย่างน้องยูจิน มาเป็นโซ่ทองคล้องใจ แถมยังน่ารักสดใสจนแฟนๆพากันหลง ล่าสุดสาวเจนนี่รัชนกก็ขอประกาศข่าวดี โชว์ผลตรวจครรภ์ที่ขึ้น 2 ขีดกำลังมีทายาทคนที่ 2 พร้อมกับเขียนข้อความว่า สวัสดีกรกฎาคม ของขวัญวันเกิดมาตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะ พี่ยูจินมีน้องแล้ว ขณะที่หนุ่มยิวฉัตรมงคลสามีก็ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ว่า บ่ายโมงวันที่ 2 กรกฎาคม 2566 ป้อนนมยูจินแล้วหลับอยู่กับลูก เมียอาบน้ำเสร็จเดินมาบอกว่ามีข่าวดีจะบอก เราก็ไม่รู้นึกอะไรถามไปว่า ท้องเหรอ สรุป จุดจุดจุดท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีกับว่าที่คุณพ่อคุณแม่ลูกสองกันอย่างล้นหลามเลยค่ะ